สวัสดีค่ะ มาค่ะปลาหาหมูกินอีกแล้วค่ะ มาค่ะมื้อนี้ปลาได ปลานิ่นทอดค่ะ ข้างนอกนี่จะมักเป็นรสลาบค่ะ แต่ว่าข้าง อ่าในส่วนท้องนี่จะมักเป็นแบบ ปลานิลปลาส้มนะคะ หมักสองคืน คืนแรกอยู่ข้างนอกอ่าอุณหภูมิห้องนะ แต่คืนที่สองนี่เอาเข้าตู้เย็น อย่างท้องเสียนะคะ มันก็สิออกเข้มในจักหน่อยเนาะ เสียงเงิน เสียงเล็บเท้าน้องหมา ปลาค่ะ อ่าสิได้ตัดเล็บให้เยอะ แต่ว่าปกติเวลาเขาเดินก็ เสียงดังแบบนี้แหละ เล็บสั้นก็ดัง พื้นปาเก้ค่ะ กินข้าวจานเนาะ เป็นข้าวสวย กินมือ เพราะว่ายังไงก็ได้ลุย ปลานิลอยู่แล้ว อออกเข้มนิดนึงค่ะ เข้มไปทางลายไปละบนนิดไปนะ อันนี้กากหมู เจียวกระเทียมกากหมู อันนี้ อันนี้แจ่ว ตะไคร้ ซาวเขาเลยค่ะ เคยกินมาค่ะ แต่กินแต่ก่อนปาบ่เคยกินนะคะ มาอยากกินตอนหูจักกับอัน ไม่ใช่หูจัก <laughs> อ่า ตอนนั้นได้เบิ่งคลิปสาวพรบ่าวแม็กนะคะ แซ่บอยู่เด้ตำสองสามเทื่อแล้วค่ะตำตะไคร้เนี่ย แต่กี้แต่ก่อนเคยกินตำลำคาค่ะ แต่ว่ามีส่วนผสมของตะไคร้นำ กินเป็นเมี่ยงกับหมักถั่วแห่ แต่ตอนนี้ได้มาลอง น้ำพริกตะไคร้เนาะค่ะก็แซ่บไปอีกแบบเนาะค่ะเนาะ เห็นสาวพรเพิ่นกินข้าโคกเลย เอาเอาข้าวเหนียวอะ ตุ้ยกินในโคกเลยค่ะ นาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จัก สาวพรบ่าวแม็กนะคะ มือก็จะเปื้อนหน่อยนะลุย คู่สร้างคู่สมตอนนี้บนมีบ้านหลังที่สองป่ะค่ะ สั่งบ้านหลังที่สองละ เห็นแวบๆนะคะบ่แน่ใจคือกัน แต่เห็นเพิ่นเที่ยวไปเบิ่งบ้านหลังนั้นอยู่ เป็นบ้านของเพิ่นเองบ่บ่รู้คือกันค่ะ นานๆเข้าไปดูที อืม มาค่ะหากินมากินเป็นหมู่กัน อืม เวลาได้ทำคลิปเนี่ย มันก็จะกินผักเยอะหน่อย หาหมู่เว้านะคะ อาจสิเว้าหลายหน่อยจักหน่อย ปกติก็อยู่เงียบๆ คนกินคาครกคาหม้อนะคะ แต่กี้ก็ว่าบ่แม่นแนวเดะค่ะ ความความหมายบ่แม่นแนวนี่ ก็คือแบบ บ่บ่ถูกกาลเทศะนะคะ แต่ซุมื้อนี้บ่แม่นจั่งซั้นเดะค่ะ กินชาบู กินสุกี้ กินคาหม้อ กินเนื้อย่าง นั่นแหละค่ะ มา สาวพรกินคาครกก็เป็นกระแสค่ะ แต่ชีวิตเขาก็ดี มีคู่สร้างคู่สม คู่ที่เกื้อหนุนกันทางธุรกิจนะคะ เอิ้นว่าเจริญอยู่ มองตามภาพเนาะค่ะบ่ได้มองตามความแม่นแนวบ่แม่นแนวแนวแนวที่เขาเฮ็ดหยังนั่นเบิ่งตามชีวิตจริงของเขาเนาะ น้องหมาปะ ปานยังไม่เพิ่นกินข้าวค่ะยามมื้อเช้า ปกติเพิ่นบ่ได้กินแต่เช้า แต่มื้อเห็นเห็นแม่มากินข้าวเพิ่นก็เลย อยากนำปกติจะนอนค่ะ แต่ถ้าปานเงียบนี่เขาก็นอนเด้อค่ะ มีข้าวเหนียว พยายามทอดข้าวเหนียวให้สุกอยู่นะ แต่มันไม่สุกเท่าไหร่ แต่ข้าวเนี่ยข้าวเหนียวมันสุกแล้วแต่ว่า อยากให้มันกรอบนะคะมันจะกรอบไปส่วนนอกค่ะ เฮ็ดคลิปพอได้กินผักค่ะ อืม อืม ส้มผัก ผักดอง อืม อันนี้แซ่บค่ะคลุกเคล้าไหมค่ะ แล้วปัจจุบันเมืองไทยสิได้กินตำลำคาย้อนวัย กับ หมักถั่วแห่ จะกินเนาะค่ะ มีบักไฮนำ มันคล้ายๆ มันคล้ายๆลูกฟิกเลยค่ะบักไฮ แต่ว่ามันส่วนย่อของลูกฟิกน้อยๆ บ่รู้ทางอื่นเอิ้นจั่งใดเนาะค่ะ แต่หายากแล้ว อืม เผ็ดร้อน กระเทียมดองคืนหนึ่งค่ะ สีเขียวน้อยๆ เขียวหน่อยนึงล่ะ อาทิตย์หนึ่งนี่ก็สิเป็นสีเขียวมรกตแหน่จักหน่อยอะค่ะ อืม ปลานิลก้างหลายแหน่จักหน่อย แต่ว่าก็รู้จุดมันอยู่เนาะค่ะ กินบ่อย รู้จุดว่าก้างอยู่ไหน โผล่หน้ามาแล้ว จ๊ะเอ๋ อืม อืม น้ำพริกกากหมู ยังไม่คนนะคะ ยังไม่ปรุง เพียวๆ มื้อต่อไปถึงจะได้ปรุงเป็นน้ำพริก แต่อันนี้มันเป็นกากหมูทอดใช่ไหมคะที่กินกับก๋วยเตี๋ยวเลยนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเรือ อืม กินแล้วไปหาหมอได้เนี่ย ไปหาหมอที่ทำไมกินอาหารอร่อยจังช่วงนี้ อร่อยเกินไปหรือเปล่า เกินเบอร์หรือเปล่า อืม อีกแล้ว ถ้วยนี้หยิบบ่อย อืม แซ่บค่ะ ไปถามคุณหมอใช่ทำไมในหัวมีแต่เมนูอาหาร <laughs> อยากกินอ่ะหมูย่างหม่อมถนัดแดกแล้วค่ะ ได้ยินว่ากรอบนัก เฟอโฮโนก็อยากกิน เจ้าของเดียวกัน อลังการเนาะค่ะ เพิ่นเฮ็ดร้านแบบสุดยอดเลยอ่ะ นักกินน่ะเนาะ คนชอบกินอย่าเรียกว่านักกินเลย ทุกคนสามารถเป็นนักกินได้ อืมแต่ว่ามีมีหมู่ปลาได้ค่ะ เพื่อนปลาเพิ่นเพิ่นเห็นปลากินหยังนี่เพิ่นจะแบบว่า คือกินแบบมีความสุขแต่คือกินแซ่บกินนัวแท้โตเพิ่นน่ะมีปัญหาเรื่องการการที่แบบกินหยังก็กินได้น้อยๆนะคะ กินบ่แซ่บบ่นัวนะคะ กินแบบ กินเพื่ออยู่เฉยๆ กินเพื่อไม่ให้ตัวเอง เป็นโรคกระเพาะเป็นลำไส้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นมาหลายปีแล้ว ก็คงจะไปหาหมออยู่แหละ แต่ว่าสงสัยสงสัยไม่ดีขึ้น วันก่อนๆยังเห็นทักไปอยู่เลยนะ กินกินอะไรก็น่าอร่อยหมด ประมาณว่ามีความสุขกับการกินมากเขากินไม่ได้นะ ปาก็เลยบอกว่า เธอก็ต้องหาเมนูที่ ที่เธอหิวที่เธออยากกิน แล้วมันก็จะอร่อย เหมือนเดิม ช่วยไม่ได้ ก็เลย เป็นประมาณว่ากินเพื่อให้ลำไส้ทำงานปกตินะคะ น้องหมา ถ้าไว้ซีขึ้นเนี่ยค่ะ จะโอเคอยู่เพราะว่าปลามันค่อนข้าง ค่อนข้างเนื้อหนานะคะ แล้วก็อากาศมันไม่ค่อยร้อนปานใด ปลาส้มมันก็เลยบ่ค่อยอยากเป็นปานใด แล้วก็ปลาไว้ในตู้เย็นด้วย อันปกติเดี๋ยวมันก็จะเอาไปข้างนอกนะคะ บ่ว่าส้มหมูส้มเนื้อ ทำแล้วเอาไว้ในอุณหภูมิห้อง อืม อร่อย ปลานิลทอดเฉยๆก็อร่อยนะคะ เครื่องปรุงด้วยแหละ เป็นผักที่มีติดบ้านแทบตลอดนะสองสองสามอย่างสี่อย่าง แครอทแตงกวา แล้วก็สิ่งนี้ ส่งสายตาให้น้องหมา อืม อิ่มแล้วค่ะ เบิ้งหมากอันนี้ไปด้วยค่ะ ที่ผ่านมาไปเมืองไทย รดน้ำไว้ให้ท่วมที่รองก้นกระถาง แล้วก็กลับมาก็ยังอยู่ในสภาพที่แบบว่ายังดีอยู่ รดน้ำต่อไป เลี้ยงต่อไป กูสเบอร์รี่นะคะหมากอันท่งเท่ง อืม หวานหอม บรรยากาศความอุ่นขึ้นมาแล้วค่ะ ใกล้จะเข้าหน้าสปริงละ ตอนนี้ก็จะ จะเริ่มเดือนใหม่แล้วเนาะ จะเริ่มกุมภาแล้ว ความหวังใกล้จะกลับมาสดใสอีกแล้ว ความหวังกับฤดูที่จะเข้ามานะคะ มันเป็นฤดูที่แบบว่า มันเป็นสัญญาณที่แบบฟ้าสว่าง ความสดใส ความแจ่มใส บรรยากาศดี อากาศดีนะคะ เข้าหน้าที่แบบอากาศจะอุ่นขึ้น ที่ผ่านมาหนักหนาค่ะ หิมะเต็มอยู่ข้างนอกค่ะ เมื่อวานนี้ละลายได้เยอะมาก เมื่อวานนี้หกองศาค่ะ อืม วันนี้หกองศา เมื่อวานนี้ประมาณสาม สามองศา ขอบคุณที่นั่งกินข้าวเป็นหมู่กันอีกแล้วนะคะเนาะ กับเป็นเมนูที่กินอยู่ต่างแดน คือข้าวเหนียวหลายแท้อันเนี้ย มึงดู บ่แม่น บ่แม่นอิหยังได้ค่ะ ข้าวเหนียวในท้องปลา ปลา ปลามัก เอ่อ เวลาปลาเอือบปลานิลนะคะ บ่ว่าจะเป็นการนึ่ง การเฮ็ดส้มนะคะ การเฮ็ดส้มนี่ขาดบ่ได้อยู่แล้วกับการใส่ข้าวเหนียวกับกระเทียมใส่เกลือเนาะค่ะ แต่ว่านึ่งปลาเนี่ย นึ่งปลานิลเนี่ย ท้องมันๆ แล้วมีข้าวเหนียวอยู่ในนั้นก็อร่อยนะ สิมักคือปลาบ่เนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บายค่ะ